ละรุ่นนั่นกันครับมันมันคนละรุ่นคนละรุ่น
วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด
นะครับ
สิงหาคม พุทธศักราชสองพัน
อ่าก็อยากแนะนำทุกท่านนะครับ
ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
นี่พระเก่าครับ
<coughs> วันนี้ก็ได้มาที่
โบชัวดูได้ครับนี่พระเก่าสิบกว่าปี
วัดห้วยมงคล
และเนื้อว่านเก่าครับนานๆครั้งครับหลวงพ่อจะนำพระเก่าระดับนี้
จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ วันนี้ก็ได้
ออกมาเลี่ยมกรอบให้ได้ห้อยคอกันแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าหมดแล้วจบกันนะครับว่านเก่าหนึ่งเดือนสิบห้าวันครับเก็บไว้สิบสี่ปีปาฏิหาริย์ทรายทอง
มา เยี่ยม นมัสการ บ่อนี่ก็เป็นบริเวณ
ส่วนเนื้อว่านเก่า คือคือเป็นพระรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวไปอ่านเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะครับ
วัด ห้วยมงคล เป็นบริเวณวัดห้วยมงคล
โบชัวนี้คือของพระเก่ารุ่นนี้นะครับเดี๋ยวว่าไปอ่านทำไมกับองค์ละสิบบาทไม่เหมือนกันนะครับ
ซึ่งในวัดห้วยมงคล ก็มี
พระคนละรุ่นนะครับ อ่าก็
ศาล
อยากแนะนำทุกท่านนะครับ
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
ได้เก็บไว้กันมีพระเก่าครับ
มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง
พิมพ์เตารีดครับ
<coughs> นี่ก็บริเวณถนน
สองร้อยเก้าสิบเก้าอยู่ด้านนี้ครับ
ของบริเวณวัด
อ่าพระเก่านะครับหมดแล้วจบกันนะครับจะโด่งดังองค์ละกี่หมื่นกี่พันนะครับก็จะมาสร้างใหม่ไม่ได้นั่นคือพระเนื้อว่านครับสองร้อยเก้าสิบเก้าก็เชิญได้อยู่ด้านนี้
วัดห้วยมงคลอย่างนี้
แต่อย่าลืมนะครับบุญกฐินครับที่จระเข้ด้านหน้าแหละครับร้อยสิบเอ็ดวัดครับทำครั้งเดียวตามกำลังศรัทธาครับรับกุศลของกฐินร้อยสิบเอ็ดวัด
ด้านหน้าก็ ที่ท่านเห็นก็เป็น สถานที่ถวายสังฆทาน และก็สถานที่
นำไปช่วยกฐินภาคใต้ครับสี่จังหวัด ร้อยสิบวัดครับประมาณสามล้านครับ
บูชา
แต่พี่น้องทุกคนไปร่วมได้ตามกำลังศรัทธาครับ
หลวงปู่ทวด แล้วก็สถานที่
ที่จระเข้ด้านหน้าทั้งสี่ตัว
บูชาวัตถุมงคล
ปักได้ครับตัวไหนก็ได้
ใน
สัญลักษณ์ของกฐินครับ
วัดห้วยมงคลอย่างนี้
ย้ำแค่ว่าทำบุญให้อธิษฐานครับทำทานให้ตั้งใจ
แล้วก็ ด้านในก็เป็น
ก่อนที่จะปักลงไป
ร้านค้าร้านขาย
ปักส่วนหัวอธิษฐานไว้ครับขอให้มีสติปัญญาฉลาดหลักแหลมล้ำเลิศ
ตลอดถึง ข้างในก็มีโรงทาน
ปักลำตัวอธิษฐานไว้ครับ
ห้องอาหารห้องน้ำห้องท่าแล้วก็
ไปไหนมาไหนอย่าได้อดอย่าได้อยาก ปักส่วนหางอธิษฐานไว้
คาเฟ่แล้วก็อาคารต่างๆด้านใน
เดินทางติดต่อค้าขายพบความสำเร็จแคล่วคล่องว่องไว
ภายในบริเวณของวัดห้วยมงคลแห่งนี้
นะครับ นั่นคืออานิสงส์กฐินครับสร้างสมไว้ ว่าไว้ทำให้เราหลุดพ้นจากความลำเค็ญทุกเข็ญใจ
อันนี้ก็เป็นบริเวณวัด
ตายไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ครับ
ห้วยมงคล <coughs> วันนี้
นั่นอานิสงส์ของกฐินนะครับ
มีผู้คนได้
บาทหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับร้อยสิบเอ็ดวัดครับร้อยสิบเอ็ดวัดวัดห้วยมงคลหนึ่งวัด
เดินทาง หลั่งไหล กันมา เป็นจำนวนมาก
นำไปช่วยภาคใต้ร้อยสิบวัดที่ไม่มีเจ้าภาพ
มาจากภาคเหนือภาคใต้
สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสประมาณสามล้านนะครับที่จะนำไปช่วยร้อยสิบวัดภาคใต้ช่วยมาห้า
ภาค
ช่วยเป็นปีที่ห้าแล้วครับร่วมบุญกุศลกัน ตามกำลังศรัทธาครับที่จระเข้ด้านหน้าก่อนที่จะมาบูชาวัตถุมงคลกันด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์ละสิบบาทหรือว่ารุ่นต่างๆนะครับสิบรุ่นแยกไว้ด้านนี้นอกเหนือจากนี้ทุกรุ่นเชิญด้านในครับเข้าไปได้นะครับ
อันนี้ก็สามารถเชิญสักการะบูชา แม่ชีบุญเรือน
ได้ร่วมบุญกุศลกันนะครับที่จระเข้ครับข้าวน้ำนะครับชุดละหนึ่งร้อยบาทเขียนชื่อไว้เลยครับหรือว่าท่านจะทำตามกำลังศรัทธาไม่เป็นไรเหลือเวลาอีกห้าวันครับ
โตบน เติมที่ศาลากลางน้ำได้
นะครับไว้ใส่บาตรพระสงฆ์ห้าร้อยรูปครับห้าร้อยรูปนะครับ ชุดละหนึ่งร้อยบาทครับเขียนชื่อไว้ครับไม่ว่าข้าวว่าน้ำแต่บางท่านว่าจะร่วมด้วยสิบบาทยี่สิบบาทตามกำลังศรัทธาก็ไม่เป็นไรอธิษฐานหยอดตู้ไว้ ร่วมทำบุญใส่บาตรพระห้าร้อยรูปครับ ครบรอบสิบปีหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะครับข้าวสารน้ำครับ เป็นมหาสังฆทานใหญ่ชีวิตท่านอย่าได้ขาดแคลนน้ำอย่าได้ขาดแคลนอาหารทำบุญเป็นข้าวเป็นน้ำเชิญนะครับ บุญกฐินนั่นตามกำลังศรัทธาครับร้อยสิบเอ็ดวัดพี่น้องจากปากพูนนครศรีธรรมราชเสร็จแล้วเดินทางไปขึ้นรถได้ที่ลานจอดรถหน้าวัดนะครับเดินตรงข้ามหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ออกไปแหละครับ รถบัสจอดรออยู่ด้านหน้านะครับ ที่ซุ้มนะครับ
อันนี้ก็เป็นบริเวณ <coughs> เต็นท์ ทำบุญ เพื่อจะได้ สนับสนุน โครงการ สร้างหลวงปู่ทวดและก็บูรณะ ปฏิสังขรณ์ <coughs> ให้กับ วัดห้วยมงคลแห่งนี้ <coughs> นี่ที่ท่านทั้งหลายได้เห็นก็เป็นหลวงปู่ทวด <coughs> องค์ใหญ่ ซึ่ง ประดิษฐานอยู่ที่ <coughs> วัดห้วยมงคล อำเภอ จังหวัด อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้ก็มีผู้คนได้ หลั่งไหลและก็สักการะบูชากันเป็นจำนวนมากนะตลอดทั้งชาวพุทธก็ดีตลอดถึงชาวอิสลามก็ดี ก็ยังได้ มาสักการะบูชา <coughs> ใน วัดห้วยมงคลแห่งนี้ <coughs> นั้นผู้พูดก็ได้มีโอกาสมานมัสการและก็สักการะบูชา หลวงปู่ทวด <coughs> นี้ก็ มาหลายครั้งด้วยกันเพื่อจะได้มา ถวายความเคารพสักการะบูชาอันเป็น ที่เคารพเลื่อมใสของชาวพุทธทั่วไป หลวงปู่ทวดอยู่ณแห่งหนตำบลใดก็ จะมีผู้คนศรัทธาหลั่งไหลกัน มาเป็นจำนวนมากในวันนี้ก็เหมือนกัน ได้มีโอกาสมาสักการะบูชาแล้วก็ได้ ถวายความเคารพหลวงปู่ทวดท่าน ประดิษฐานอยู่ดั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ณสถานที่อย่างนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นก็นับ <coughs> ว่าเป็น ที่ตั้งมั่นของชาวพุทธชาวไทยและก็ชาวต่างชาติที่ได้มาสักการะบูชา หลวงปู่ทวด และถือกันว่า เหยียบน้ำทะเลจืดและก็ ป้องกันเพศป้องกันภัยสามารถที่จะ ทำให้ผู้ที่เคารพนับถือได้ มีความสุขมีความเจริญ <coughs> แล้วก็ที่วัดห้วยมงคลแห่งนี้ก็ <coughs> สามารถที่จะ <coughs> ให้อาหาร เจ้าโพวัวแสนรู้ สุดยอด วัวกตัญญู นั้นท่านใดที่มีโอกาสร่วมทำบุญก็สามารถจะร่วม สร้างบุญสร้างกุศลได้ <coughs> ที่ท่านทั้งหลาย ได้เห็น ลิบๆอยู่นั้นก็เรียกว่าเป็น ซุ้มประตูหรือว่า ทางเข้า วัดห้วยมงคล เพื่อจะได้ให้สักการะบูชาพระเดชพระคุณหรือว่าท่าน หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดได้สะดวกสบาย ด้านหน้านี้ก็ <coughs> เป็นพุ่มกฐิน
นั่นแหละครับบุญกฐินร้อยสิบเอ็ดวัดครับ
บุญกฐินร้อย
ตามกำลังศรัทธาขอบอกบุญทุกคนนะครับให้ท่านภูมิใจว่านำไปช่วยกฐินภาคใต้ร้อยสิบวัดนะครับที่ไม่มีเจ้าภาพเราร่วมด้วยช่วยกันครับประมาณสามล้านนะครับที่จะนำไปช่วย ห้าปีแล้วครับ ทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจครับจระเข้สัญลักษณ์ของกฐินครับ ตัวไหนก็ได้ครับมีอยู่สี่ตัวนะครับจระเข้ปักได้ครับ ปักส่วนหัวอธิษฐานไว้ขอให้มีสติปัญญาฉลาดหลักแหลมล้ำเลิศปักลำตัวอธิษฐานไว้ครับ ไปไหนมาไหนอย่าได้อดอย่าได้อยาก ปักส่วนหางอธิษฐานไว้ เดินทางติดต่อค้าขายพบความสำเร็จแคล่วคล่องว่องไว ตรงกลางเป็นไกลกฐินก็ปักได้แต่ท่านภูมิใจว่าปีนี้ท่านรับอานิสงส์ไปแล้วร้อยสิบเอ็ดวัด นะครับทำครั้งเดียวครับตามกำลังศรัทธาครับร้อยสิบเอ็ดวัดวัดห้วยมงคลหนึ่งวัดนำไปช่วยกฐินภาคใต้ร้อยสิบวัดสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับประมาณสามล้านนะครับ
อันนี้ ก็เป็น พุ่มกฐิน จระเข้สี่ตัว
ปัจจัยของท่าน
พุ่มกฐินจระเข้สี่ตัว
จะได้รวบรวมไปช่วยกฐินใต้ประมาณสามล้านบาท
ประมาณสามล้านบาทตามที่โฆษกประกาศ
ตามกำลังศรัทธาที่จระเข้ด้านหน้า
อันนี้ก็
หลังจากนั้นนะครับข้าวสารอาหารแห้งก็ไปร่วมบุญได้ครับยี่สิบเจ็ดสิงหา
เป็น
ใส่บาตรพระห้าร้อยรูปครับ
จะเขียนสินค้าใส่บาตรพระห้าร้อยรูป
ครบรอบสิบปีหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่
อันนี้ก็
ส่วนวัตถุมงคลนะครับสิบรุ่นพิเศษเชิญด้านนี้ครับนอกเหนือจากนี้ทุกรุ่นเชิญด้านในนะครับ
ผ้าป่าพิเศษนะผ้าป่า ผ้าป่าจระเข้นะผ้าป่าจระเข้
แต่ถ้าองค์ละสิบบาทอยู่ด้านนั้นครับเหรียญละยี่สิบบาทอยู่ด้านนี้ครับ
ท่านใด ทอด ทอดกฐิน
พระกริ่งอยู่ด้านนั้นครับพระกริ่ง
ปักตรงส่วนหนึ่งส่วนใดของจระเข้ก็ได้อันนี้เป็น
ดูได้ครับหยิบจับดูได้ครับมีเลขกำกับไว้นั่นพระกริ่ง
ไอเดียที่ดีนะ
นะครับนี่เหรียญเลื่อนรุ่นแรกครับของหลวงพ่อเจ้าว่านี่เหรียญละยี่สิบบาทครับเหรียญหลวงพ่อทวดพิมพ์เม็ดกระดุมนะครับนั่นว่านคลุกรักหนึ่งองค์ครับหนังสือหนึ่งเล่มร้อยเก้าสิบเก้าครับสองอย่างครับคู่กัน เหรียญละสี่สิบบาทเป็นเหรียญด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดครับ เหรียญละสี่สิบบาทองค์ละสิบบาทเป็นว่านเชิญด้านนั้นครับพระเก่าสิบกว่าปีอยู่ด้านโน้นครับเนื้อว่านพิมพ์เตารีดนะครับ นอกเหนือจากนี้ทุกรุ่นเชิญด้านใน
นี่เป็นจระเข้ จระเข้พุ่มกฐินนะท่านใดที่จะร่วม ทำบุญทอดกฐินจำนวน หนึ่งร้อยสิบ วัดนะก็ได้สามารถที่จะร่วม ทำบุญตามกำลังศรัทธาและปักไปที่ บนจระเข้ จระเข้นี้ก็ไม่ใช่จระเข้จริงแต่เป็นจระเข้ปลอมนะ ทำด้วย โฟมนะ ทำด้วยโฟมท่านใดที่จะ ปิด พุ่มผ้าป่านี้ก็พุ่มกฐินนี้ก็สามารถจะ ปิดบนหลังจระเข้ได้ตัวจระเข้ก็ได้ปากจระเข้ก็ได้ หรือที่เท้าจระเข้ก็ได้หางจระเข้ก็ได้ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา อันนี้ที่เห็นเด่นเป็นสง่าอยู่นั้นก็คือ หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด อันนี้ก็เป็น ช้างเป็นช้างสามเสียน เป็นช้างสามเสียนซึ่ง หลวงปู่ทวดนะท่านได้ นั่งอยู่บนช้างสามเสียนซึ่ง ช้างสามเสียน เชือกนี้ก็สร้างด้วย ไม้สร้างด้วยไม้ สร้างด้วยไม้ อันนี้ก็มีคาถาลอดใต้ช้าง เพื่อเป็นสิริมงคล โดย ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็บูชาพระรัตนตรัยตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ว่าณลอดล่องใต้ท้องคชสารดลบันดาลโชคลาภวาสนาเดินตรากระจัดปัดเป่าเสนียดจันไรใดๆทั้งปวงมาลายสูญสิ้น หายมาลายสูญหายสิ้น ที่มาพเนียดคล้องคล้องช้างตำรับพิชัยสงคราม อันนี้ก็สามารถจะ ร่วมทำบุญ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา อันนี้ก็เป็น <coughs> ประวัตินะพลายมงคล และก็พลายเจริญนะ นี่ก็เป็นประวัติ ที่สร้างใน <coughs> วัดห้วยมงคลอย่างนี้ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระยะเวลาก่อสร้าง เจ็ด เดือน เจ็ด วันก่อนจะจัด สร้างทำพิธีบวงสรวงเชิญเทพยดาฟ้าดินพญาช้างเอราวัณ มาปกป้องคุ้มครองช้างเอราวัณสร้างขึ้นจากไม้มงคลเก้าชนิด หนึ่งไม้สัก หมายถึงความมีศักดิ์ศรีความเกียรติยศชื่อเสียงสอง <coughs> ไม้รัก หมายถึงความรักหากหยิบ ยื่นให้ผู้อื่นมากเท่าใดเราก็จะได้รับความรักกลับ <coughs> คืนมาทวีคูณสามไม้ขนุน หมายถึงการเกื้อหนุนเกื้อกูลอุดหนุนสี่ไม้พยุงหมายถึงการได้รับการพยุงค้ำจุนไม่มีวันล้มห้า ไม้ประดู่หมายถึงความแข็งแกร่งความร่มรื่น หกไม้จันชมดหมายถึงความสูงศักดิ์นับเป็นไม้ชั้นสูงเจ็ดไม้ติงไม้ติงรักหมายถึงความแข็งแกร่งมีอายุยืนยาว แปดไม้ตะเคียนหมายถึงการล้างอาถรรพ์ เสนียดจันไรเก้าไม้แดง หมายถึงความมีอำนาจบารมี <coughs> ไม้เก้าชนิด <coughs> ที่นำมาสร้างเป็นไม้มงคล หากผู้ใดมา <coughs> กราบไหว้บูชาจะมี ซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจบารมีมีผู้อุดหนุน อุดหนุนรักใคร่ค้ำจุนไม่มีวันล้มมีอายุยืนยาวล้างอาถรรพ์เสนียดจันไรมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มีความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิต มีความเจริญรุ่งเรืองอ่าอันนี้ก็
สำหรับวันนี้นะครับทีมงานขององค์การบริหารส่วนตำบลต้นมะม่วงนะครับโดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีกนกศักดิ์
อ่า นี่ก็ หลวงปู่ทวด <coughs> เหยียบน้ำทะเลจืด
ได้นำพ่อแม่พี่น้องมากันสองร้อยชีวิตด้วยกันนะครับวันนี้
<coughs> องค์ใหญ่ นะ นี่จะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
ต้องขอขอบคุณท่านด้วยนะครับ นายกนะครับร้อยตำรวจตรีกนก
<coughs> อันนี้ก็ท่านสามารถจะลอด ท้องช้าง ดังที่ได้ อ่านไปใน ไม้มงคลเมื่อตะกี้นะ นี่ก็เป็นไม้มงคล <coughs> ช้างไม้มงคลเก้าชนิดนะที่ ได้อ่านให้กับท่านผู้ชมได้ดูไปเมื่อตะกี้นะ นี่ก็คือ ช้าง ไม้มงคลหลวงปู่ทวดท่านก็นั่งอยู่บนช้าง เชือกใหญ่ตัวนี้เป็นว่านับว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตแก่ครอบครัว ที่ได้มาสักการะบูชา
ใครที่ลืมเหรียญท้าวเวสสุวรรณไว้สองเหรียญนะครับ
ในวันนี้นะครับ
ให้ให้มารับเลยนะครับที่เช่าเหรียญท้าวเวสสุวรรณแล้วลืมไว้สองเหรียญนะครับ